สวัสดีครับทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผลงานของฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ได้นำเสนอเนื้อหาสาระดีๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่อง นำเอาแนวทางการฝึกซ้อมนะครับ โดยประยุกต์เอารูปแบบทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ที่จะเป็นประโยชน์สำหรับนักวิทยาศาสตร์การกีฬาสำหรับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนรวมถึงเทรนเนอร์ต่างๆ ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกีฬาเพื่อพัฒนาสมรรถภาพทางกายให้กับนักกีฬานะครับ สำหรับเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้เป็นเรื่องของ Training Method นะครับรูปแบบและวิธีการฝึกต่างๆ ที่จะมานำเสนอ ผ่านรายละเอียดประมาณ 10 วิธีการต่อไปนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เราคัดสรรมานะครับนั้นคำว่าวิธีการฝึกนั้นเป็นสาระที่มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งที่นำมาใช้ฝึกเพื่อพัฒนาสมรรถภาพทางกายให้กับนักกีฬาในด้านต่างๆนะครับ โดยวิธีการฝึกต่างๆเหล่านี้ผ่านการศึกษาเรียนรู้ค้นคว้ารวมถึงการวิจัยจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาต่างๆ และถูกนำมาใช้อย่างเป็นสากลนะครับ จึงเป็นเรื่องที่พวกเรานำมาสรุปเพื่อให้ทุกท่านได้เกิดความเข้าใจ โดยมีคำบรรยายเป็นลักษณะของในเชิงวิชาการที่มาที่ไปองค์ประกอบต่างๆนะครับ รวมถึงภาคปฏิบัติที่ได้นำเอานักกีฬาที่มีประสบการณ์และก็มีฝีมือ แล้วก็มีผลงานในเชิงของกีฬา อย่างเช่นมีนักกีฬาทีมชาติ นักยิมนาสติกทีมชาติ แล้วก็นักกีฬาอื่นๆอีกหลายคนนะครับที่มาเป็นแบบสาธิตเพื่อเกิดความเข้าใจในคำว่ารูปแบบวิธีการฝึกต่างๆ ก็ 10 วิธีการที่จะนำเสนอให้ท่านได้รับชมต่อไปนะครับสำหรับวิธีการฝึกเพื่อพัฒนาสมรรถภาพทางกายด้านต่างๆ ที่จะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ มีเป้าหมายและมีวัตถุประสงค์หลายอย่างนะครับ การฝึกรูปแบบต่างๆ นั้น ที่นำเสนอส่วนใหญ่จะเป็นวิธีการฝึกที่มีความเฉพาะเจาะจงนะครับ เน้นพัฒนาสมรรถภาพทางกายแต่ละด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ด้านความอดทนของกล้ามเนื้อและระบบหัวใจไหลเวียนเลือดนะครับ ด้านพัฒนาระบบพลังงานต่างๆ รวมถึงการพัฒนาทางด้านความเร็ว ความคล่องแคล่วว่องไว พลังของกล้ามเนื้อ หรือมีความเฉพาะเจาะจงในส่วนที่จำเป็นที่จะต้องนำไปฝึกเพื่อพัฒนานักกีฬาประเภทต่างๆนะครับ เพื่อนำไปสู่กระบวนการความเข้าใจที่สามารถสอดแทรกและจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องและถูกต้องนะครับ ก็ขอนำเสนอรายละเอียดต่างๆ ที่จะเป็นวิธีการฝึกต่างๆ อยู่ 10 วิธีการนะครับ โดยมีท่านอาจารย์เอกวิทย์แสวงผลนะครับ แล้วก็ผมถาวรกมลศรีนะครับจะเป็นผู้ดำเนินรายการ แล้วก็ดำเนิน เนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยได้รับความกรุณาอย่างยิ่งจากฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ได้ดำเนินการจัดทำโครงการมาโครงการนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับบรรดาทุกท่านที่ผมได้กล่าวมานะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาสาระใน 10 วิธีการฝึกที่จะนำเสนอต่อไปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่นำไปประยุกต์ใช้ และที่สำคัญเป็นการเพื่อร่วมกันพัฒนานักกีฬาให้มีศักยภาพโดยเฉพาะทางด้านสมรรถภาพทางกายที่ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับ